มันปาดร่วงนะ เออใจเย็นตกใจแล้ว ระวังนะระวัง
สุ่ม ID หมวก F ราคา 9 บาทจะได้จริงไหม มาสุ่มกัน ได้เกลือ สุ่มต่ออีก 5 ครั้ง ได้เกลือ สุ่มอีก 10 ครั้งเลย ได้แล้วทุกคน เข้าเกมมาแล้วมีหมวก F จริง ๆ ด้วย ใครงบน้อยแต่ดวงดีมาลองจัดได้เลย เว็บแจก ID ทุกวัน และมีบริการเติมเพชรใช้เพียง UID มีรหัส Free Fire ขายด้วยและราคาถูกมาก เพจร้านมีแจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีด้วยนะครับ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
นะครับก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ผม Summer นะครับ วันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกตั้งค่านะครับ ก็จะเป็นตอนนี้พี่ตัวบูที่พี่ใช้ตลอดนะครับ ก็ ไว้ stream นะครับ นี่นะครับจะเป็นเวอร์ชัน4นะครับ.240.30.102นะครับ ในช่องพี่ก็สอนโหลดที่เรียบร้อยนะครับ ใครสนใจก็ เอาตัวนี้ไปเล่นกันได้นะครับ
Chegou a hora, solta o som.
คนดูนะ มาครับคนดู เดี๋ยวจะมาลองยิงกันดูนะครับ นะครับ ตั้งค่าพี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเปิดใจดู นะครับ ตั้งค่าพี่ก็จะเป็นบิต1650นะครับ นี่นะ ตั้งค่าข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แกน x นะครับ 1.8 แกน y 0.74 นะครับ บิตก็จะเป็น บิต1650นะครับ อ่ะจะเป็นตัวนี้ ที่ผมใช้เล่นนะครับ แล้วก็จะมีบิต2นะครับ บิต2ก็จะเป็น เนี่ยนะครับ 0.11 นะครับ13ตัวนะ 0.11 นะครับ 0.100 111 นะ แล้วก็ตามด้วย 0.75 นะครับ หรือ 74 ก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เล่นบิตหมื่นอยู่เนาะ ก็เลยลดลงมาเหลือ 74 นะครับ แบบตั้งค่าก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปนะครับ ว่า คมประมาณไหนนะ
เอาไปสอง สามหัวไหม
ตีผิด
ไม่รู้พี่ แต่ผมติดก่อน เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง
ก็นะครับหลังจากที่ดูคลิปกันแล้วก็จะประมาณนั้นนะครับคุณดูนะ ที่ผมยิงไปเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับบิตหมื่นนะครับ1650นะครับ ก็ใครชอบก็ลองไปเล่นกันดูได้ครับ หรือจะเล่นบิต2ก็ได้นะครับ มีตั้งค่าให้ดูอยู่นะครับ ก็ไปดูตอนกลางคลิปได้เลยครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับคุณดูนะ ก็ขอบคุณคุณดูที่ดูมาถึงจบคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับผมนะ see you again นะผม